ริบบิ้นสร้างอาชีพ by นัสสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาพามาทำทุเรียนริบบิ้นนะคะ เป็นทุเรียนริบบิ้นใส่เหรียญโปรยทานนะนะคะ อันนี้เราจะทำเป็นแบบรูปแบบเต็มนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะก็จะมีลวดนะคะ ลวดอ่อนนะคะ ลวดอ่อนอย่างนี้นะคะ ตัดที่ความยาว สิบห้า เซนนะคะ ทั้งหมดสี่เส้น แล้วนำมาทำเป็นฐานแปดนะคะ ฐานแปดอ่า นัดมีคลิปแล้วนะคะ ย้อน ย้อนกลับไปดูได้นะคะ เสร็จแล้วใช้ริบบิ้นสองสีนะคะ สีจำตามใจชอบนะคะ แต่อันนี้ที่ให้ดูนี่คือเป็นงานที่มีออเดอร์อยู่แล้วนะคะ ก็นำริบบิ้นนะคะ มาต่อกันโดยใช้เทปใสนะคะ ต่อแบบนี้นะคะ ริบบิ้นที่ใช้เป็นริบบิ้นเบอร์สองแบ่งครึ่งหรือริบบิ้นหกมิลนะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูไปพร้อมๆกันช้าๆนะคะ คลิปนี้จะเป็นฉบับเต็มนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ ช้าหน่อย ก็ดูไปพร้อมๆกัน เพื่อนๆสามารถนำไปเป็นอาชีพได้นะคะ เป็นอาชีพเสริม ก็นำริบบิ้นที่ต่อแล้วนะคะ พับครึ่งนะคะ พับตรงรอยต่อแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาคล้อง คล้องแกนไหนก็ได้ค่ะ คล้องที่ฐานทุเรียนนะคะ แกนไหนก็ได้นะคะ คล้องไปแบบนี้นะคะ ให้ดูชัดๆ คล้องไปแบบนี้นะคะ พอคล้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มบิดนะคะ เราจะบิดขึ้นแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะ บิดขึ้นแบบนี้นะคะ ค่อยๆดูนะคะ ไปพร้อมๆกัน แล้วเราจะเอานิ้วโป้งกดไว้นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราจะบิดพับกลับไปข้างหลังแบบนี้นะคะ เราจะพับมันกลับสามเหลี่ยมนะคะ เราจะพับมันกลับไป แล้วเราก็พับลงมานะคะ พับลงมาเป็นจะเป็นรูปบ้านแบบนี้ แล้วเราก็บิดพับแบบนี้นะคะ ให้มันปลายมันแหลม ลักษณะคือเราจะได้อย่างนี้นะคะ ปลายจะแหลมนะคะ แล้วเราก็นำริบบิ้นเส้นนอกคล้องแกนต่อไปแบบนี้ อ่า อ่า เพื่อนๆคะ ถ้าเราต้องการหนาม หนาม ส่วนที่เป็นหนามเนี่ย เราจะไว้เส้นนอก ส่วนที่เป็นพื้นทุเรียนเราจะไว้เส้นในแบบนี้นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พับไปจนรอบนะคะ พับไปแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ ให้ดูนะคะ อันนี้เพื่อเราก็จะทำให้ทำให้จบลูกเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้ทำเป็นนะคะ พับขึ้น พับลง พับขึ้น พับลงแบบนี้นะคะ นะคะ พับไปโดยรอบค่ะ ก็แกนทุเรียนทั้งหมดนะคะ ไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์จิ๋ว ก็จะใช้แค่ แปดแกนหรือฐานแปดนะคะ ฐานแปดมันก็คือมีแปดแกน ดังนั้นหนามโดยรอบมันก็คือจะมีแปดหนามนะคะ แต่เดี๋ยวแนวตั้ง แนวตั้งเราจะเราจะทำที่เจ็ดแถวนะคะ เราจะทำเป็นแบบนี้ขึ้นไป จนครบเจ็ดแถวนะคะเพื่อนๆ ทำไปแบบนี้นะคะ คลิปนี้เป็นฉบับเต็มนะคะ เพราะจริงๆแล้วนัดลงฉบับย่อนะคะ มาหลายคลิปแล้วนะคะ ไปย้อนดูได้ ซึ่ง เอฟ ซี หลายคนบอกว่าอยากดูคลิปที่มันยาวจบลูกไปเลยนะคะ ก็เลย ทำให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะ เราจบแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่ง นี่เรา นี่เรากำลังจะขึ้นแถวที่สอง แถวที่หนึ่งเห็นไหมคะ เราจะได้เจ็ด เราจะได้แปดหนามพอดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แถวแรกนะคะ รอบหนึ่งก็แปดหนาม เราก็จะทำแบบนี้นะคะ พับต่อขึ้นไปเลยค่ะ บิดขึ้นไปเลยค่ะ บิดขึ้น บิดลงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มันจะเหมือน เอ่อ เหมือนดอกพิกุลหรือดอกทานตะวันประมาณนี้นะคะ ทำขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนัดขออนุญาตทำไป เร็วๆเนาะ เพื่อนๆก็ดูดูนัดทำไป ก็นิ้วโป้งก็คอยประคองไว้นะคะ คอยประคองไว้ แล้วเราก็บิด สำหรับสีริบบิ้นนี่ใช้ได้ทุกสีเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้นี่จะเป็น เนื้อทรายนะคะ ใช้ริบบิ้นเนื้อทรายหรือเนื้ออื่นๆก็ใช้ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ที่เพื่อนๆมีเลยแล้วแล้วแต่ชอบนะคะ สีก็ใช้สองสี หรือจะเป็นสีเดียวกันก็ได้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ส่วนลวดที่ใช้เนี่ยความกว้างของลวดสี่มิลนะคะ มันจะเป็นลวดอ่อน ใช้ลวดอ่อน ถ้าลูกเล็กให้ใช้ลวดลวดอ่อนนะคะ ถ้าลูกใหญ่กว่านี้ ถ้าเราต้องการความแข็งแรงก็ใช้ลวดแข็ง เพราะว่า ลูกเล็กเนี่ยเราจะ บีบขั้วตอนจบบีบขั้วหากัน เราก็เลยต้องการให้มันความอ่อนและให้มัน balance กับลูกค่ะ เพราะถ้าเป็นลวดแข็งมันจะ ขั้วที่ใช้มันจะใหญ่ อันนี้ขั้ว สำหรับขั้วขั้วทุเรียนลูกเล็กนะ เราจะใช้ที่ หลอดนะคะ สามจุดห้า มิลเท่านั้นนะคะ ประมาณนั้น เพื่อที่ว่าให้มัน ให้มัน balance กัน ให้มันดูสมดุลกัน เพราะว่าถ้าเรา ใช้ลวดแข็ง มันพอเราทำเสร็จ ก้านมันจะใหญ่ มันจะใหญ่เกินขนาดของลูก มันก็จะทำให้ไม่ไม่สวย เพราะว่ามันไม่สมดุล นะคะ ทำตามไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆค่อยๆดูนะคะ อันนี้นัดก็ ไปไวหน่อย ก็ทำไป นะคะ คลิปนี้ คลิปนี้ก็คือเป็นฉบับเต็มนะคะ เน้นเป็นฉบับเต็ม ก็เริ่มตั้งแต่เริ่มถักแถวแรก จะทำให้จบ จบลูกเลยนะคะ ก็จะได้รู้เทคนิคด้วยทำยังไงนะคะ เห็นไหมคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้มือซ้ายเราจะประคองไว้นะคะ ประคองจับไว้อย่างนี้นะ มือขวาเราก็ บิด ปิดไปแบบนี้นะ ค่อยๆไปนะ เราจะได้ ทำเป็นนะคะ เราจะได้ทำเป็น เราจะได้ทำเป็น สำหรับเหรียญโปรยทาน ทุเรียนโปรยทานนะคะ ใช้ได้ทุกงานเลยนะคะ ใช้ได้ทุกงาน งานบวช งานแต่ง ของชำร่วย หรืองานขาวดำก็ใช้ได้นะคะ ก็เราก็ไปประยุกต์เอา เราไปประยุกต์ หรือจะเป็นของขวัญของฝาก เรานำไปใส่กับพวงกุญแจ ใส่กับสายคล้องโทรศัพท์ สายคล้องกระเป๋า เราก็ไปประยุกต์ ประยุกต์ใช้นะคะ ประยุกต์ใช้ ก็ราคาแล้วแต่เราจะตั้งนะคะ แล้วแต่เราจะตั้ง เราก็ บวก ค่าวัสดุ แล้วก็ค่าแรงของเราเข้าไปนะคะ แล้วก็ลองคำนวณเวลาดู ว่ามันประมาณไหนนะคะ ก็ สำหรับของนัดเนี่ย ราคาก็เริ่มต้นที่ลูกละห้าบาท นะคะ ลูกละห้าบาทนะคะ ลูกละห้าบาท แต่ถ้าเรา ทำเสริมไปใส่พวงกุญแจ เราก็ต้องบวกเข้าไปนะคะ เราก็ต้องบวกค่าพวงกุญแจเข้าไป ถ้าเราใช้วัสดุอื่นๆเสริม นะคะ ตรงนี้ ก็เราทำเป็นอาชีพได้นะคะ เป็นอาชีพได้ เพราะว่าตรงนี้กำลังนิยม แล้วก็งานเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาไป เป็นใช้ได้นะคะ หลังจากที่โปรยทานแล้ว เราก็นำมา คนที่ได้ไปก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ จะสังเกตได้ว่านิ้วก้อยนะคะ เราจะประคองที่ก้นทุเรียนนะคะ ส่วนนิ้วชี้จะอยู่ด้านในก้านแบบนี้นะคะ นิ้วโป้งก็จะกดแบบนี้ นะคะ กดไปแบบนี้นะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราจะทำอยู่ที่หนามขึ้นไปเจ็ดแถวนะคะ ทำหนามเจ็ดแถว แล้วก็ รอบหนามรอบลูกก็แปดหนาม แปดหนามเจ็ดแถว ก็คือเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กนี่ ไซส์เล็กหรือไซส์จิ๋วนะ หรือเป็น เต้าจิ๋วนะคะ อ่า พอทำเสร็จแล้วนะคะ ความสูงที่จะอยู่ จะอยู่ที่ห้าเซน ส่วนความกว้างรอบลูกอยู่ที่สิบสองเซนนะคะ กำลังเหมาะ ไม่ ไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ก็จะเหมาะกับ การใช้เป็น พวงกุญแจ หรือเอาไปใส่เหรียญโปรยทาน เหรียญนี่ใส่ได้ตั้งแต่เหรียญบาทจนเหรียญสิบนะคะ ถ้าเหรียญบาทเหรียญสองบาทใส่ทีหลังได้ ทำเสร็จแล้วใส่ ทำเสร็จแล้วไปใส่ทีหลังได้นะคะ ใส่ตามช่องนะคะ ใส่ตามช่อง แต่ถ้าเหรียญห้ากับเหรียญสิบแนะนำให้ใส่ก่อน นะ ใส่ก่อนปิดขั้วนะคะ ใส่ก่อนปิดขั้ว นะคะ เพราะว่าเหรียญสิบกับเหรียญห้าค่อนข้างใหญ่ ถ้าเรามาใส่ทีหลัง เกรงว่ามันจะพัง เราก็นับไปนะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้หกแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วนะคะ อันนี้เราทำเจ็ดแถว พอดีอันนี้จะเป็นออเดอร์ ทำเป็นพวงแจก็จะคล้องที่ห่วงแถวที่หกเลยนะคะ เราจะคล้องลงไปแบบนี้ แล้วเราก็บิดแถวที่เจ็ด แถวที่เจ็ดบิดให้ชิดหน่อยนะคะ การบิดหนามแถวที่เจ็ด ดึงชิดแบบนี้เลยนะคะ ดึงชิดแล้วบิดนะคะ ดึงชิดแล้วบิด นี่นะคะ อันนี้จะเป็นออเดอร์นะคะ ออเดอร์เป็นพวงแจ ก็คือลูกค้าออเดอร์ เอาไปโปรยทาน แต่ว่าให้อยากให้ใช้ประโยชน์ได้เลยทำพวงแจนะคะ แถวสุดท้ายเน้นดึงให้ชิดนะคะ ดึงตรงคอนะคะ ดึงตรงแกนนะคะ ให้ชิดอย่างนี้นะคะ สำหรับริบบิ้นที่ตัดนะคะ ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซน หนึ่งร้อยสามสิบ เซนนะคะ เป็นเบอร์สองแบ่งครึ่งนะคะ ตัดที่ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนนะคะ อาจจบแล้วนะคะ มันจะพอดีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ถ้าเผื่อมัน มันไม่พอเราก็ต่อมันนิดนึงนะคะ เพราะบางทีไม่พอมันต่อได้นะคะ ริบบิ้น ก็ดูวิธีการต่อไปด้วยเลยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นริบบิ้นต่อ ต่อนิดนึงนะคะ พอดีมัน มันขาดนิดนึง ที่เราตัดมันขาดนิดนึงนะคะ เราก็ต่อมัน ไม่ต้องกลัวขาดนะคะ ต่อแบบนี้ มันก็จะเนียน เนียนอยู่ บางทีอ่ะ ริบบิ้นอ่ะ มันจะพอหรือไม่พอ มันอยู่ที่เราบิดด้วยไง ถ้าเราบิดหนามกว้างมันก็ไม่พอ แต่ถ้าเราบิดหนามแคบมันก็พอนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็ถูกอีกสองหนาม สองหนาม ก็จบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะเนี่ยครบแล้วนะคะ แค่นี้เอง พอครบแล้ว จริงๆแทบจะไม่ต้องนี่เลยเนี่ย ตัดออกนะคะ ตัดออก ตัดแล้วนะคะ ตัดปลายเหลือนิดนึง แล้วเราจะติด ใช้เทปกาวสองหน้านะคะ เก็บ ตัดแค่ประมาณหกมิล แบบนี้นะคะ หกมิล กาว หกมิล แล้วเราก็จะติดพาด ติดพาดแบบนี้ นี่นะคะ ระหว่างชั้นล่างกับชั้นบน ติดแบบนี้นะคะ พาดแกน แล้วเราก็ลอก ลอกกระดาษกาวออกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กดนิดนึง แบบนี้นะคะ ประกบกันนี่ มันก็จะอยู่นะคะ รับรองไม่หลุดนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าใครกลัวหลุดก็เอาเทปใส่พันทับอีกทีนึงก็ได้ นะคะ ประมาณนี้ พอเราครบแล้วนี่เราก็จะได้ลูกประมาณนี้เห็นไหมคะ อันนี้เราก็ใส่เสริม อันนี้นะใส่เป็นกระดิ่งจิ๋วลงไปนะคะ วิธีการรวบขั้ว เราก็รวบแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นลูกทุเรียนแล้วนะคะ ก็รวบ รวบแกนเข้าหากันแบบนี้นะคะ รวบแกนเข้าหากัน แล้วก็บิด นี่นะคะ เราได้แล้วอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเทป กาวบางนี่แหละค่ะ พันก้านนะ เพื่อที่จะใส่ ก้าน ทุเรียนนะคะ ก้านทุเรียนนี่เราก็พันแบบนี้นะคะ แกะปะ แกะปลายด้านนี้ออกนะคะ แล้วเราก็บิดอย่างนี้ค่ะ บิดแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ ส่วนปลายที่เกินตรงนี้มันเกินใช่ไหม เรากรรไกรตัดเลยนะคะ นี่ ตัดออกไปเลยค่ะ แล้วเราก็นี่นะคะ หลอด สามจุดห้า มิล เราก็นำมาใส่แบบนี้ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆบิด ค่อยๆจัดอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ดูชัดๆ นี่นะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ตัดออกก็ ความ ยาวของก้านก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ balance นี่ประมาณนี้ นี่ค่ะ ได้แล้ว หนึ่งจุดห้า เซน ไม่ต้องยาวมาก เพราะลูกมันเล็ก ทีนี้เราก็ มาจัดทรงนิดนึง เวลาจัดทรงเราก็ใช้กรรไกรเนี่ยค่ะ ดันมันขึ้น นะคะ ให้ลูกมันสวย นี่นะคะ ดันแบบนี้ ดันแบบนี้นะคะ ดันแบบนี้นะคะ ดันแบบนี้ ก้นมัน เราก็ดัน ดันเพื่อที่ว่าให้มันตั้งได้ แบบนี้นะคะ จบแล้วค่ะ อันนี้จบแล้วนะคะ จบแล้วนะคะ ก็จะเป็น ทุเรียนโปรยทาน ใส่เหรียญโปรยทานเป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้ใครจะไปทำ ขายก็ได้นะคะ ทำขายก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากติดตาม ฝากกด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ แล้วจะสร้างผลงานดีๆ ให้ทุกคนต่อไป ฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ